ตอนนี้อยู่ที่วัดบางพลีน้อยครับ
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการบ้านเกิดผมเองครับ วันนี้มีตลาดนัดใหญ่แล้วก็มีงานอุปสมบท สองงานกำลังแห่หน้ากำลังจะไปแห่นาคเข้าบวช แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มาเป็นประธาน ของมาลัยให้นาคเรียบร้อย นี่ฮะแพนไปตรงนี้ก็เห็นตลาดนัด
ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของตลาดนัดเท่านั้นเองเดี๋ยวยาวมาก
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ใช่ไหมทางหลานนัดแล้วก็ไปที่โบสถ์
ไปตรงนี้ฮะไปนี่อ้อมไปนู่น
โอ้โหนะคนแน่นเลยนะรถจอดไม่ได้เลยนะเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้
ถนนบางนาตราดจอดไม่ได้แล้วเต็มหมดแล้ว
ครับนะอันนี้คือพื้นที่นะครับพื้นที่เลยพื้นที่ของท่านเลยนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะเปิดแต่เช้าเลยนะ
บ้านเกิดด้วย
แต่เช้าเลยวันนี้ออกพื้นที่แต่เช้า
นอนศาลาที่เห็นว่าแม่สร้างไว้ศาลาที่เห็นน่ะที่เห็นยอดนั่นน่ะแม่สร้างไว้3ศาลา ที่วัดนี้ แม่ผมสร้างไว้ครอบครัวสร้างไว้
หมอ นะ
นี่ของปู่ไอ้ของตาของปู่
ครับ
น้องของพ่อแม่ที่เห็นนู่นแล้วไปทางริมคลองนู่นอีก3หลัง ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวส่ง